แจกอาวุธแล้วต้องใช้อาวุธนะยิงปืนนะยิงปืนแล้ว แจกหนังกระติกต้องใช้หนังกระติก คุกเข่าขึ้นพนมมือโยมพนมมือ พระอุปโลกอาหารกัน
ยักเคทันเตสังโฆทาชานาตุ
นะโมก่อนสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังๆ
ยักเคทันเตสังโฆชานาตุอายังปฐมาภาโค มหาเถรัสสะปาปูนันติ อวเสสาภาคาอาหามกัง ปาปูนันติภิกขุนันจะ สามเณรานัง คหัตถานังเตยะถาสุขังปริ พุชชันตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอสงฆ์จงทราบบัดนี้ทายกทายิกาทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับอันของเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่ภิกษุสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดหนึ่งรูปหนึ่งนั้น ก็หามิได้ข้าพเจ้าขอสมมุติตนเป็นภัตตุเทศแจกภัต <coughs> เพื่อสงฆ์ ขอแจกดังนี้ส่วนที่หนึ่ง ย่อมถึงพระมหาเถระผู้อยู่เหนือข้าพเจ้าเป็นต้นไปส่วนที่สองย่อมถึงพระอนุเถระเป็นลำดับลงไปจนถึงสังฆนวกะเหลือนอกนั้นย่อมถึงสามเณรและคฤหัสถ์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงบริโภคได้ตามสบายเถิด ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรโปรดทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้โปรดให้สัทธสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ เปิดหนังสือหน้าไหนที่มีผมหนังสือทำวัดไปไหนหมดอ่ะ ให้พรโยมไม่ได้นะ ใครไม่ได้เอาหนังสือมา เดี๋ยวต้องกลับไปเอาหนังสือ เปิดไปหน้าเท่าไหร่140ว่ะ พระมาจโลกา โยมเสียงค่อยๆพระเสียงดัง อ่าน
ชีวะ
เตตาสันตา
สันตา ปาราชา คตาติกา
เทเส ตุธัมมัง อนุกรรม
ปีมัง
ปัจจัง กับนิมนต์ขอนิมนต์เจ้าข้าโยม วันนี้ฟังเทศอีกรอบหนึ่งหลวงพี่เทศให้กับพระสงฆ์ฟังแล้วก็ญาติโยมก็ฟังในอานิสงส์การบวช แต่รับฟังในณโอกาสนี้นิมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยจะวัสสะสะตังชีเว ทุสสะสีโลอะสะ มาหิโต เอกหังชีวิตังเสยโย ศีละวันตัสสะชายิโนติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อชี้ความเป็นไปของชีวิตมนุษย์ ที่เราเหล่าท่านทั้งหลายไม่เคยคิดมาก่อน พอเป็นเครื่องการประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ตามสมควรสืบต่อไป ด้วยเวลาที่มีกำหนดนี้ เพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> อาตมาภาพจึงใคร่ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ให้หยุดพักการงานอย่างอื่น รวมทั้งการพูดคุยกันไว้สักช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนสมาธิของผู้อื่นในการฟังธรรม และเพื่อจะไม่เป็นการสร้างบาปทางวจีกรรมให้กับตนเอง เพราะกรรมคือการรบกวนผู้อื่น หรือชักนำผู้อื่นให้หันเหออกจากธรรมะนั้น มีผลทำให้เป็นผู้บกพร่องทางปัญญาได้ ดังนั้นพึงควรระมัดระวังจะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลัง พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพจะได้แสดงในวันนี้ ได้แก่เรื่อง บวชตามรอยพระศาสดา เพื่อให้ทราบว่าการบวชนั้นมีคุณค่าอย่างไร พระพุทธเจ้าจึงได้สละราชสมบัติออกบวช โดยทรงละทิ้งสมบัติมากมายให้กองไร้ค่าอยู่เบื้องหลังอย่างไม่เสียดาย นอกจากพระองค์เองแล้ว พระองค์ยังได้ทรงชักชวนพระประยุรญาติของพระองค์เอง ทั้งพระอนุชา พระขนิษฐา หรือแม้แต่พระนางโคตมี ซึ่งเป็นพระราชมารดาที่ทรงชุบเลี้ยงพระองค์มา พระองค์ก็ทรงทำการอุปสมบทให้ด้วย นอกจากนั้นยังมีเหล่าอำมาตย์ในราชสำนักทั้งหลายก็ทูลลาออกจากราชการมาอุปสมบทตามพระองค์ก็มากมาย หรือแม้แต่บรรดาฤาษีนักพรต หรือเดียรถีในศาสนาอื่นก็เปลี่ยนมาบวชเป็นสาวกของพระองค์ก็มากมาย อะไรที่ทำให้เหล่าท่านนั้น กล้าสละสมบัติส่วนตัว และได้ทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจออกบวชตามพระองค์เช่นนั้น หรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็มีชนชาติฝรั่งตั้งมากมายที่ทยอยกันออกบวชตามพระองค์มากขึ้นตามลำดับเช่นกัน เพื่อชี้แจงเรื่องนี้ให้เข้าใจ อาตมาภาพจะได้ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งในพระเจ้าอาชาติศัตรู ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้า ถึงอานิสงส์ของการบวชว่าดีอย่างไรให้ท่านทั้งหลายได้ฟังดังนี้ คืนวันหนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูพร้อมด้วยหมอชีวกะ โกมารภัจและขบวนช้างอีกหลายเชือก ได้เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงสวนอัมพวัน คือสวนมะม่วงของหมอชีวกะเอง ครั้นเสด็จไปถึง หลังจากที่ได้ทรงทักทายกับพระพุทธเจ้าพอสมควรแล้ว พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ทรงเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่า พระองค์นั้นได้เคยเสด็จไปถามถึงอานิสงส์ของการบวชกับเหล่าครูทั้งหกมาแล้วเช่นท่านปุรณะกัสสปะเป็นต้น แต่ท่านเหล่านั้นล้วนแต่ตอบไม่ตรงคำถามทั้งสิ้น เปรียบเสมือนเรื่องถามเรื่องมะม่วงแต่ตอบเรื่องผลขนุน จึงไม่ได้คำตอบที่ทำให้กระจ่างแจ้งได้ จึงได้เสด็จมาเฝ้าและถามพระพุทธเจ้าว่าการบวชนั้นมีผลดีอย่างไร <coughs> พระพุทธเจ้ายังไม่ทรงตอบคำถามของพระเจ้าอาชาติศัตรูโดยตรง แต่ได้ทรงย้อนถามพระเจ้าอาชาติศัตรูว่า ถ้าสมมุติว่ามีทาสหรือกรรมกรของพระองค์หนีไปและเขาได้ออกบวช ประพฤติดีประพฤติชอบ มีศีลาจารวัตรอันงดงาม เมื่อพระองค์ตามไปพบเข้าพระองค์จะเรียกให้เขากลับมาเป็นทาสของพระองค์อีกหรือไม่ พระเจ้าอาชาติศัตรูตอบว่า ไม่เรียกกลับพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงข้าพระพุทธเจ้าก็จะทำความเคารพกราบไหว้ถวายปัจจัยสี่บำรุงท่าน และจะทรงอุปถัมภ์ท่านด้วยดีพระเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูได้เผยความในใจออกมาเช่นนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่านี่คืออานิสงส์ของการบวช ที่เห็นได้ทันตาในปัจจุบันภพนี้เอง พระมหาบพิตรแม้ผู้เป็นทาสเป็นกรรมกร เมื่อได้อุปสมบทแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ได้หลุดจากความเป็นทาสในชาตินี้เลย ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงถามพระเจ้าอชาตศัตรูต่อไปว่า ถ้าเป็นคนทำนาทำสวนของพระองค์ออกบวชเช่นเดียวกัน พระองค์จะทรงเรียกกลับมาเป็นคนทำสวนอีกหรือไม่ ก็ได้คำตอบว่า ไม่ทรงเรียกกลับมาแต่จะทรงให้การอุปถัมภ์ด้วยดีเช่นกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ให้เห็นว่า นี้ก็เป็นอานิสงส์แห่งการบวชเช่นเดียวกัน ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงอธิบายต่อไปว่า ถ้าสมมุติว่ามีเศรษฐีหรือคฤหบดี หรือบุตรของเศรษฐีหรือบุตรชายของคฤหบดี บางคนที่ได้ฟังธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใส และได้ออกบวชตามสมัครใจ มีศีลบริสุทธิ์ ประพฤติตนอยู่ในพระธรรมวินัย มีการสำรวมอินทรีย์ มีไม่ปล่อยจิตใจให้เพลิดเพลินไปตามอารมณ์ทางตาทางหูเป็นต้น มีการเจริญสติสมาธิอยู่ประจำ ในที่สุดท่านเหล่านั้นก็จะสามารถเจริญสมาธิถึงฌานที่หนึ่งได้ นี้ก็เป็นอานิสงส์เพราะการบวชเช่นกัน ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสอธิบายถึงอานิสงส์ของการบวชเพิ่มเติมขึ้นไป จนจบอีก14อย่างด้วยกัน จนถึงขั้นสุดท้าย คือผู้บวชนั้นสามารถที่จะบรรลุธรรมสูงสุดคือถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะการบวชนี้เป็นอานิสงส์ให้ด้วยเช่นกัน สุดท้ายพระเจ้าอชาตศัตรูเข้าใจแจ่มแจ้งตามธรรมะของพระองค์ และได้แสดงตนถึงพระรัตนตรัยต่อไป จากนั้นจึงได้เสด็จกลับ เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จกลับไปแล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับหมู่พระสงฆ์ว่า ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ทำปีตุฆาตคือฆ่าพระราชบิดาของตนเองเสียก่อน พระองค์ก็จะได้บรรลุถึงธรรมขั้นต่ำ คือความเป็นโสดาบันณตอนนี้เลย แต่เพราะกรรมหนักที่พระองค์ทรงปรงพระชน พระบิดา เสียก่อนจึงขัดขวางทางมรรคผลนิพพานทำให้พระองค์บรรลุธรรมไม่ได้เลยในชาตินี้ จากเรื่องที่เล่ามาให้ฟังนี้ จึงเป็นคำตอบที่ดีว่าทำไม พระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้พระอุปัชฌาย์พระอนุชาพระกนิษฐา ทรงทั้งพระราชมารดาของพระองค์ออกบวชตามพระองค์ด้วย นอกจากนั้นก็ยังเป็นพระบรมวงศานุวงศ์อีกมากมาย ที่ทยอยออกบวชตามนับจำนวนแล้ว เฉพาะเชื้อพระวงศ์ของพระองค์มีทั้งสิ้นนับกว่า 20,000 รูป มูลเหตุที่สำคัญที่ทำให้ท่านเหล่านั้นนิยมออกบวชจนกลายเป็นประเพณีมาถึงรุ่นหลัง อย่างเช่นพวกเรา ดังที่ นาคจะได้ทำอุปสมบท อยู่ในเวลานี้นั้น ก็เป็นเพราะความประเสริฐของพระธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบนั่นเอง ซึ่งผู้ทำการอุปสมบทย่อมจะมีโอกาสดีกว่าผู้ที่ไม่ได้อุปสมบท ในการฝึกตนเองและมีการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วจะเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์ได้ พระพุทธเจ้าทรงอ้างรสพระธรรม ถึงรสพระธรรมที่ทรงค้นพบนั้นว่า มีรสแห่งความสุขที่ล้ำเลิศยิ่งกว่ากามสุขใดๆที่มนุษย์จะพึงสัมผัสได้ และเลิศรสยิ่งกว่าทิพยสุขในสวรรค์เสียอีก ซึ่งรสแห่งธรรมดังกล่าวนั้น ถ้าผู้บวชสามารถเข้าถึงได้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่ากับการดีดนิ้วหนึ่งครั้ง หรือประมาณ1 วินาที ก็มีผลเลิศกว่าการทำกุศลทั้งปวง และผลจากการสัมผัสรสแห่งธรรมได้เพียงสั้นๆนั้น ก็ยังมีผลทำให้เกิดพรหมโลกได้ทันทีเมื่อสิ้นชีวิตลง และเพราะรสแห่งธรรมนั้นก็สามารถทำให้ผู้นั้นนิพพานในพรหมโลกได้ด้วย เมื่อหมดอายุขัยจากพรหมโลกนั้นแล้วโดยไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพใดๆอีกต่อไป <coughs> จากความสุขดังกล่าวนี้ ถ้าสมมุติว่าผู้บวชนั้นเข้าถึงรสแห่งสุขที่ว่านี้บ่อยๆและนานๆหรือสูงขึ้นจนไปถึงขั้นสูงสุด ก็จะทำให้บรรลุธรรมสูงสุดในชาตินี้เลย และจะพบกับบรมสุขที่ยิ่งกว่าสุขใดๆที่กล่าวมาอีกหลายเท่า ท่านเรียกว่านิพพานสุข หรือบรมสุข เป็นสุขขั้นสุดท้ายที่ไม่มีความสุขใดๆ จะเลิศและสูงไปกว่านี้แล้ว ความสุขเหล่านี้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า <coughs> มีได้เพราะอานิสงส์ของการบวช และพระองค์ยังได้ตรัสยืนยันอีกว่า ถ้าพระองค์ไม่ได้สัมผัสกับ <coughs> ถ้าพระองค์ไม่ได้สัมผัสกับความสุขแห่งธรรมที่เลิศรสเช่นนี้แล้วพระองค์ก็ไม่ทรงรับประกันตัวเองว่าจะไม่วนเวียนกลับมาหากามสุขแบบชาวบ้านอีก แต่เพราะพระองค์ได้พบกับความสุขที่ประณีตกว่าและลดเลิศกว่าพระองค์ถึงกล้ารับประกันตนเองว่าพระองค์จะไม่เวียนว่ายกลับมาหาความสุขแบบชาวโลกอีกต่อไป การที่ได้บวช การที่ได้มีโอกาสบวชในวันนี้ จึงเป็นเสมือนมีโอกาสได้ทดลองแสวงหาความสุขที่พระพุทธเจ้าได้ทรงยืนยันไว้ และมีโอกาสได้อาบน้ำอมฤตอันศักดิ์สิทธิ์ในบ่อพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะทำให้สิ่งสกปรกในจิตใจค่อยๆเบาลง และถ้าสามารถอาบชำระได้มากเต็มที่แล้ว ก็ จะชุบทั้งร่างกายและจิตใจของตนเองให้กลายเป็นอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งขึ้นมาได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วการบวชก็จะไม่ไร้ผล และจะยิ่งมีผลเลิศต่อบิดามารดาผู้ให้กำเนิดมา และเป็นผู้ให้โอกาสในการบวชด้วย เรียกได้ว่าทั้งบิดาและมารดานั้น ท่านได้ให้ทั้งชีวิตในภพนี้ได้ให้มรรคให้ผลและให้นิพพานด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าท่านได้ช่วยสนับสนุนชีวิตของสัตว์ชีวิตหนึ่งที่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏมาเป็นเวลานาน ให้เข้าถึงแห่งอมตะธรรมได้ ก็เป็นบุญอันมหาศาลแก่ทั้งบิดาและมารดาทั้งสองนั้นเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงอานิสงส์ของการบวชมาเป็นพระภิกษุ ภายใต้พระธรรมวินัยของพระองค์ว่า พระธรรมวินัยนี้เปรียบเสมือนทะเลมหาสมุทร ที่มีรสเค็มเป็นอันเดียวกัน ไม่ว่าแม่น้ำจะไหลจากทิศใดก็ตาม จะกี่แม่น้ำก็ตามเมื่อมารวมลงมหาสมุทรเดียวกันแล้ว ก็จะรสเดียวกัน พระสงฆ์สาวกของพระองค์ก็เช่นกัน ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นเชื้อสายกษัตริย์ หรืออำมาตย์หรือพ่อค้าคฤหบดีหรือชาวนา กรรมกรหรือทาสก็ตาม เมื่อมาอยู่ภายใต้พระธรรมวินัยเดียวกันแล้วก็จะเสมือนกันทุกคนไม่มีแบ่งชั้นวรรณะ และนอกจากนั้นแล้วทะเลมหาสมุทรก็ยังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือจะพัดพาซัดเอาสิ่งปฏิกูลออกจากทะเลให้ขึ้นสู่ฝั่งฉันใด พระธรรมวินัยของพระองค์ก็ฉันนั้น คือจะซัดพาเอาบุคคลที่ไม่ดีมีศีลไม่บริสุทธิ์ให้จำต้องลาสิกขาออกจากพระธรรมวินัยไปเช่นกัน ดังนั้นพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านั้น จึงเป็นที่รวมแห่งความบริสุทธิ์ทั้งหลาย เพื่อเข้าถึงความสุขอันเลิศรส และคัดแยกความไม่บริสุทธิ์ออกจากความบริสุทธิ์ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบไม่เข้าใจง่ายๆกว่านี้ก็เปรียบเทียบ ได้กับเบ้าหลอมมนุษย์ ที่จะเป็นเบ้าหลอมมนุษย์ปุถุชนที่หนาไปด้วยกิเลสให้เบาบางลง กลายเป็น อริยบุคคลได้ในที่สุด เปรียบเสมือนเบ้าหลอมแร่ทองคำบริสุทธิ์ที่หลอมแร่ทองคำดิบๆจากเดิมซึ่งแข็งกระด้าง ให้สุกจนเป็นน้ำได้ และคัดแยกแร่ทองบริสุทธิ์ให้รวมกันอยู่เฉพาะแร่ทองบริสุทธิ์ สนิมของทองก็รวมกันอยู่เฉพาะสนิม เศษสิ่งสกปรกอื่นๆก็ถูกแยกไปรวมกันอยู่คนละส่วน และเมื่อเป็นเช่นนั้นนายช่างทองก็สามารถได้ทองคำบริสุทธิ์ที่ล้ำค่าได้ ด้วยวิธีหลอมทองจากเบ้านี้เอง พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกับเบ้าหลอมมนุษย์ ซึ่งเดิมเป็นมนุษย์ธรรมดาก็สามารถหลอมให้กลายเป็นพระอริยบุคคลที่น่ากราบไหว้น่าเคารพบูชาขึ้นมาได้ก็มีมากมาย แต่อีกส่วนหนึ่งก็ถูกคลื่นพระธรรมวินัยซัดขึ้นฝั่ง กลับไปเป็นเช่นเดิมก็มีมากมายเช่นกัน ถึงแม้ว่าการบวชไม่ได้สำเร็จถึงขั้นสูงสุดดังที่พระพุทธเจ้าได้ประสบแล้วนั้น แต่การบวชเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ได้ทำวัดสวดมนต์สรรเสริญบุญคุณพระรัตนตรัย ได้ฝึกสมาธิก็นับว่าประเสริฐแล้ว และไม่ได้ไร้ผลแต่ประการใด ดังพระพุทธพจน์ที่อาตมาได้ยกขึ้นมาแสดง ตั้งแต่ แรกนั้นไว้ว่า โยจะวัสสะตังชีเว ทุสสีโล อสมาหิโตแปลว่า ผู้ใดเป็นผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีการทำสมาธิเลย แม้จะมีชีวิตอยู่ได้100 ปีก็ตาม เอกาหังชีวิตังเสยโยศีละวันตัสสะชายิโนแปลว่า เทียบเท่ากับคนที่มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวแต่เป็นคนที่มีศีลและได้ฝึกสมาธิทุกวันเพียงวันเดียวนั้นไม่ได้ จากพระพุทธพจน์นี้แสดงให้เห็นว่าการที่ได้มีโอกาสบวชในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านี้ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็เป็นคุณอันมหาศาลมีผลเลิศประเสริฐกว่าคนที่ไม่มีศีลไม่ได้ฝึกสมาธิเลยตั้งมากมาย การที่อานิสงส์ของการบวชมีมากมายเช่นนี้ ก็เพราะพระธรรมวินัยเป็นของบริสุทธิ์เป็นน้ำอมฤตที่บริสุทธิ์แม้ว่าจะได้ดื่มกินหรืออาบชำระล้างสิ่งสกปรกเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ผู้นั้นสะอาดได้มากประเสริฐกว่านำสิ่งสกปรกด้วยกันมาล้างกันเอง ยิ่งจะมีแต่ความสกปรกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการได้มีโอกาสบวชแม้เพียงวันเดียวก็สามารถเปลี่ยนบุคคลนั้น ให้มีคำเรียกชื่อใหม่ว่าทิศ ซึ่งหมายความว่าผู้นั้นได้ผ่านการบวชในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว คือเป็นบัณฑิตแล้วนั่นเอง คือผู้รู้ คือเป็นผู้รู้ตามเห็นตามพระพุทธเจ้าแล้วจึงเรียกว่าบัณฑิตแต่เรียกสั้นๆว่าทิศ สิ่งสุดท้ายที่ได้จากการบวชก็คือ ได้มีเวลาหยุดเว้นจากการทำชั่วไว้ระยะหนึ่ง และมีโอกาสเพิ่มกุศลขึ้นให้กับชีวิตของตนเอง และได้เพิ่มอาหารต่อภพต่อชาติให้กับตนเองด้วย หมายความว่าการบวชนี้ก็จะเป็นอาหารต่อภพต่อชาติ ให้การเกิดในภพหน้าสดใสขึ้น คืออย่างน้อยก็อาจได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกหรือเกิดในสุคติโลกสวรรค์เพราะบุญของการบวชก็ได้ และยิ่งได้ฝึกสมาธิจนเกิดปีติขึ้นมาในใจ ได้ลิ้มรสความสุขจากสมาธิที่พระพุทธเจ้ายืนยันด้วยแล้ว ก็จะทำให้เกิดได้แม้ในพรหมโลกและอาจจะนิพพานในพรหมโลกนั้นได้ด้วย นอกจากนี้แล้วเพราะการบวชของนาคเพียงคนเดียว ยังได้นำบุญอันมหาศาลให้แก่วงศาคณาญาติ ร่วมอนุโมทนาด้วย และยังร่วมอนุโมทนาในการบวชครั้งนี้ ก็ให้ทั้งบิดามารดาและญาติญาติได้อานิสงส์ไปด้วยอย่างพร้อมหน้ากัน จึงเป็นเสมือนว่า เพราะบวชนาคคนเดียว ทำให้คนจำนวนมากได้บุญตามไปด้วย แต่คนที่ได้บุญมากกว่าคนอื่นทั้งหมดในงานนี้ก็คือบิดามารดาของนาค ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการอุปสมบท เพราะมีพระพุทธพจน์บทหนึ่ง ว่า ผู้ที่ให้สถานที่คือผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นหมายความว่าบิดามารดาคือผู้ที่ให้ภพนี้แก่นาคในการเกิดมาเป็นมนุษย์ และนาคมีชีวิตมนุษย์มาได้ก็เพราะบิดามารดาเป็นผู้ให้สถานที่ คือให้ท้องของท่านเป็นที่เกิด และเมื่อนาคได้ท้องเป็นที่เกิดแล้ว จากนั้นก็ได้ชีวิตตามมา ซึ่งชีวิตนี้เป็นสิ่งที่นาคหวงแหนที่สุดมากกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆ แม้จะมีผู้มาขอซื้อ ด้วยเงินเท่าใดนาคก็คงไม่ขาย เพราะว่าชีวิตนี้มีค่ามากกว่าเงินทอง ต่อจากนั้นเมื่อได้ชีวิตแล้วนาคก็สามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้ ทรัพย์อื่นๆตามมาอีกมากมาย ก็เพราะได้ท้องของมารดาเป็นที่เกิดนั่นเอง และต่อจากนั้นถ้าการบวชครั้งนี้มีผลเกินคาดที่หวังไว้ มรรคผลที่ได้ทั้งหมด ก็จะมาจากที่เราได้ท้องของมารดาเป็นที่เกิดด้วยเช่นกัน ดังนั้น ในงานนี้จึงเปรียบเสมือนว่าบิดามารดาได้มีส่วนช่วยให้ชีวิต ในสังสารวัฏหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นใครมาจากไหนท่านก็ไม่ทราบเขามาจากนรกหรือสวรรค์หรือพรหมโลก หรือมาจากสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ทราบอีกเช่นกัน การที่ท่านบิดามารดาได้เฝ้าทนุถนอมเลี้ยงดูนาคมา ก็เป็นเหมือนเลี้ยงดูชีวิต ซึ่งสัตว์เสพเนจร มาขอเกิดในอุทร ท่านก็ได้ให้ท้องเป็นที่อาศัยเกิดและยังมีน้ำใจชุบเลี้ยงจนเติบโตและยังให้การศึกษาทุ่มเทเท่าที่กำลังจะพอมีให้ได้ และในครั้งนี้ก็ยังช่วยสละเงินทอง ออกเป็นทาน เพื่อให้ช่วยชีวิตหนึ่งที่อาศัยเกิดนี้ได้พบทางสว่างชีวิตตามพระพุทธองค์ทรงอ้างไว้ ดังนั้นอานิสงส์ของการบวชทั้งหมด นอกจากผู้บวชจะได้อานิสงส์เองแล้วยังส่งผลให้บิดามารดาและวงศาคณาญาติได้กุศลกันอย่างพร้อมหน้ากันด้วย และยิ่งกว่าสิ่งใดคือผู้บวชจะได้ทดแทนพระคุณบิดามารดาที่ท่านเป็นผู้ให้ชีวิต และให้สมบัติอื่นๆทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้ อันจะเป็นการไถ่โทษและตอบแทนผู้มีพระคุณของท่านทั้งสองได้อย่างถูกต้อง ตามพระโอวาทของพระศาสดาและมีโอกาสได้บำเพ็ญตนเพื่อให้พบปีติสุขอันประณีต ดังที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันไว้เพื่อเสวย ผลการบวช ตามกำลังความสามารถของตนต่อไป ในการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ ได้แสดงถึงหลักธรรมต่างๆที่เกี่ยวกับอานิสงส์ของการบวชตามรอยพระศาสดาไว้ครบถ้วนแล้ว จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงเพียงแค่นี้ ในท้ายที่สุด แห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลาย และ ที่นาคและบิดามารดาพร้อมทั้งญาติทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีอายุยืนนานมีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุขและมีพละกำลังที่สมบูรณ์แข็งแรง เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป และเหนือสิ่งอื่นใดขอให้ได้พบกับบรมสุขอันเป็นความสุขที่เลิศล้ำ ดังพระพุทธพจน์ที่ได้เทศนามานี้ด้วยกันทุกท่านเทอญ ดังได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ จบไปแล้ว <coughs> พระใหม่